มะเร็งอ่ะไม่เคยเลือกเวลาจริงไหมครับโรคร้ายแรงมาไม่เคยทันให้เราได้ตั้งตัวเลย ไม่ว่าวันนี้คุณจะพร้อม หรือไม่พร้อมสักวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นผู้โชคร้ายแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าคุณวางแผนเอาไว้ตั้งแต่วันนี้นะครับเงินที่คุณวางแผนมันก็ไม่ได้เสียเปล่ามันจะกลายมาเป็นเงินออมของคุณในอนาคตในขณะที่คุณกำลังออมเงินอยู่นั้นถ้าคุณโชคร้าย นะครับป่วยเป็นโรคร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคปอดโรคสมองหรือว่าโรคมะเร็งนะฮะคุณก็จะรับเงินก้อนสิบล้านบาท รู้ไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยพบว่าเป็นมะเร็งกันมากกว่าสี่คนต่อชั่วโมง ค่าใช้จ่ายในการรักษามะเร็งเนี่ยหลักแสนถึงหลักล้านนะครับ จะดีไหมครับถ้าวันนี้เราออมเงินแล้วลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างนะครับ เราออมเงินเพื่อจะเป้าหมายเพื่อจะเก็บเงินสะสมเนี่ยให้ได้สิบล้านบาทซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องออมไปถึงสิบล้านเราอาจจะใช้เงินแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบ่งจ่ายได้ยี่สิบงวดหรือสิบงวดหรือห้างวด แบ่งจ่ายนานเบี้ยมันก็ถูกลงเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเจอมะเร็งคุณรับสิบล้านเจอโรคหัวใจ ก็รับสิบล้านหลอดเลือดสมองแตกก็รับสิบล้านทุพพลภาพก็รับสิบล้านเสียชีวิตจากไปก่อนวัยอันควรก็รับสิบล้านอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็น เอฟ ดับเบิลยู ดี ซี ไอ Fix Pay เป็นประกัน โรคร้ายแรงแบบ ออมเงินนะครับเป็นตลอดชีพคุ้มครองโรคร้ายแรงที่เบี้ยคงที่